วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนชาวบ้านใน Minecraft ให้มาเป็นลายเส้นอนิเมะจะเป็นยังไงกดไลค์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลย ลุย ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะร่างโครงร่าง เอ็น พี ซี นะครับโดยอ้างอิงจากต้นฉบับเลยนะครับ ก็คือว่าเป็นคนหัวโล้นๆจมูกใหญ่ๆยืนกดอกอยู่นะครับ <coughs> ผมก็วาดแนวคิ้วหนาๆอ่าจมูกโตๆนะก็ พยายามผิดก็แก้ไปเรื่อยๆนะโครงหน้าอาจจะดูยังไม่สมส่วนนะเดี๋ยวค่อยมาปรับแก้กันใหม่นะฮะตอนนี้ผมก็จะพยายามวาด คล้ายๆเออช่างตีดาบในอนิเมะนะฮะ <coughs> เอามาผสมกับ เอ็น พี ซี จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยผมก็พยายามที่จะดัดแปลงใบหน้ากับหัวให้มันสมส่วนนะฮะวาดยากมากเลยนะยังไม่ได้นะก็แก้ไปเรื่อยๆ <coughs> เออ ลายเส้นอนิเมะใน Minecraft จะเป็นยังไง มาดูกัน ตอนนี้นะครับโอ้ปรับพยายามปรับโครงหน้าให้มันหนาๆหน่อยนะฮะ เอ็น พี ซี เออเพราะต้นฉบับหน้ามันก็หนาอยู่แล้ว โดยมือสองข้างผมก็จะทำเป็นกอดกอดอกเออแต่ว่าแม้ว่าของจริงมันเอาอาจจะเป็นมือซุกไว้ในแขนเสื้อนะฮะแต่ผมจะวาดเป็น กอดอกนั่นเองนะฮะ โอเคต้องแก้โครงหน้าใหม่หลายรอบกันเลยทีเดียว ก็พยายามทำใบหน้าให้มันเหลี่ยม เล็กหัวยาวๆมาถึงขั้นตอนลงสีผมก็จะลงสีพื้น ต้นฉบับ เอ็น พี ซี เลย ตามด้วยสีที่มีโทนเข้มนะลงคิ้วหนาเสร็จแล้วดวงตาสีเขียวมรกตเป็นชาวบ้าน ลงคิ้วหนาเสร็จแล้วดวงตาสีเขียวมรกตเป็นชาวบ้านตามด้วยสีเนื้ออมชมพู เพื่อเพิ่มแสงเงาให้รูปภาพตามด้วยเสื้อแขนเสื้อที่มีสีน้ำตาลรวมทั้งเสื้อแขนสั้นสีขาวลบเส้นส่วนเกินต่างๆตกแต่งให้เข้ารูปตกแต่งให้มันเข้ารูปเข้ารอยเพิ่มลายเส้นให้มันดูสมจริงยิ่งขึ้นมีมิติโอเคตอนนี้ก็ลงสีครบหมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ เพิ่มกิมมิคให้เหมือน เอ็ม พี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีมรกตกับรวงข้าวอยู่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับชาวบ้านเปลี่ยนชาวบ้านใน Minecraft เป็นอนิเมะนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากให้ผมเปลี่ยนตัวอะไรใน Minecraft คอมเมนต์ได้เลย